สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังคุณอาเรวัชนะครับ มือปราบ ขุนดงนะครับได้มา พูดกรณีเปิดด่านนะครับแล้วก็พูดเกี่ยวกับทหารกัมพูชาการวางระเบิดของกัมพูชาทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันว่าคุณอาเรวัชจะมาตอกหน้าเขมรยังไง
มีคนถามเรื่องเปิดด่านครับคุณอา
เปิดด่านไหนที่ไหน
มีคนถามครับ <laughs> ถามเรื่องเปิดด่าน
เปิดด่านที่เขมรใช่ไหม
ครับผม
กรณีเปิดด่านที่เขมรเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนต้องทำใจเลยครับ ผมวิเคราะห์นะครับปิดอีกยาวครับ ปิดอีกยาวจนกว่าประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งใหม่
ปิดยาวไปครับปิดยาวๆเลย
นะครับเลือกตั้งใหม่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้รัฐบาลใหม่ และต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ กัมพูชาเองต้องแสดงความจริงใจ จัดทหารเป็นพันคนเลย ร่วมกับทหารไทยกวาดทุ่นระเบิดมาให้หมดเก็บให้หมด เขมรคุณต้องเป็นคนดีสักทีสิ มึงแอบเอากับระเบิดมาวางเนี่ย
เขมรจะเป็นคนดีได้เหรอฮุนเซนจะเป็นคนดีได้เหรอ
มันผิดกฎ สากล ผิดกฎหลักสหประชาชาติเขาห้ามวางทุ่นระเบิดนะครับ แต่ผมว่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันไม่สำนึกแล้วครับ ถ้าเป็นผมมีอำนาจนะ
ไม่สำนึกจริงๆ
ผมจะส่งหน่วย sapper ผมเอาระเบิดไปวางรอบไอ้ปราสาทราชวังไอ้ฮุนเซน
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้ว ให้ตัวฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต มันเหยียบขาขาดบ้างมันจะรู้สึกว่าเอ้ย ทำอย่างนี้ไม่ดีเว้ย คนอย่างนี้มันไม่เลือดตกยางออกไม่สำนึกหรอกครับ นะครับแต่ว่าด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของประเทศไทยของทหารไทยเขาไม่ทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่มันทำอย่างเงี้ย มันเอากับระเบิดมาวาง เหมือนกับในเขตไร่ผมเนี่ยมีใครเอากับระเบิดมาวางใครเหยียบขาขาดไปคนผมก็ไม่กล้าเดินแล้วพอไม่กล้าเดินปุ๊บมันรู้มันเป็นคนวางมันก็จะค่อยๆลุกเข้ามานะครับลุกเข้ามา ครั้งแรกก็มากางเต็นท์ก่อนว่าให้ทหารพัก อันที่สองก็เริ่มมุงแฝกมุงหลังคาทำเป็นกระท่อม อันที่สามก็พาเมียมาอยู่ด้วย บอกเป็นเมียทหารอันที่สี่ก็พาลูกมาด้วยสร้างบ้านแล้วขยับไปไอ้เหี้ยเชิงอย่างนี้ไอ้ฮุนเซนมึงกับกูเนี่ยทันกันอายุก็พอๆกันแล้วก็เป็นนักรบรุ่นเก่ามาเหมือนกัน
พาเมียมาอยู่ด้วย
ไอ้เชิงอย่างนี้ถ้าเป็นชาวไร่เขาว่าคนจังไรนะฮะคนจังไร แต้มแก่คนจังไรคบไม่ได้นะครับคบไม่ได้นะครับ ต้องคิดถึงอกเขาอกเราถ้าทหารไทยแอบวางระเบิดเข้าไปในเขตพื้นที่กัมพูชาบ้างล่ะ แต่เรามันไม่ทำไง ประเทศไทยนี่ก็คือสุภาพบุรุษ พอ สนธิสัญญาออตตาวาออกมาว่าห้าม ทำลายกับระเบิดนะประเทศไทยแม่งขนไปทำลายที่หุบสบู่หมดเลย ที่หุบสบู่หัวหินนะโอ้ยเราละเสียดาย
น่าเสียดายเนาะ
กับระเบิด M14 เรามีกับพลาสติกคล้ายๆของเขมรเนี่ยครับเมื่อก่อนก็ใช้ในสงครามเย็นเนี่ย ประเทศไทยทำลายทิ้งแม่นหมดเลยนะครับ อาก็เคยใช้
ครับผม
เมื่อก่อนก็ใส่เป้เต็มหลังเลยเวลาจะไปตั้งฐานที่ไหนแล้วก็วางกันข้าศึกมาบุกมันเบาเบาเล็กนิดเดียว ดักก็ง่ายเก็บก็ง่ายเบานิดเดียว ประมาณตูดขวดตูดพลาสติกเนี่ยครับสีเขียวๆนะฮะมาแต่ของเรานี่พอ ไอ้สนธิสัญญาออตตาวาประกาศใช้ไทยแม่นทำลายหมดเลยเขมรมันไม่ยอมทำลายนะครับเขมรยังไม่ยอมทำลาย แต่กับระเบิดเนี่ยประเทศมหาอำนาจเขาก็ยังไม่ยังใช้กันอยู่นะรัสเซียจีนสหรัฐอเมริกาก็ยังใช้อยู่นะครับแต่พวกยุโรปกับพวกฝรั่งนี่เขากลัวนะครับ
เสียดายไงเขมร ทำลายหมดเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อ
เวลาทำสงครามมันก็ต้องมีกฎในการทำสงครามกันไม่นั้นนอกแบบนี้มัน ไม่ได้นะครับ
นี่แหละครับทุกคนเนาะ เป็นเรื่อง ที่แบบ คนไทยเนี่ยก็รอดูเหมือนกันนะครับเรื่องการเปิดด่านนะครับแต่สถานการณ์ ก็ที่คุณอาเรวัตได้พูดนะครับน่าจะ อีกนานนะครับเรื่องเปิดด่าน นะก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นยังไงจะเป็นใคร นะครับ ก็ขอบคุณ TikTok นะครับมือปราบขุนดงหนึ่งนะครับของ คุณอาเรวัตนั่นเอง นะครับ มันก็จริงนะ ไอ้ที่เขมรมาว่ามาไอ้ลอบวางระเบิด มาเขารู้จุดไงพอวางระเบิดปุ๊บก็จะเริ่มมากางเต็นท์ก่อน <laughs> ฮะ เริ่มมากางเต็นท์พอมากางเต็นท์ปุ๊บเริ่มแล้วเริ่ม เอาเมียมานะพอเริ่มเอาเมียมาเอาลูกมาอยู่ทีนี้ปักหลักปักฐานแล้วเปลี่ยนเป็นหลังคาสังกะสีเปลี่ยนเป็นกระต๊อบแล้วทีเนี้ย เริ่มขยายอาณาเขต จากนั้นมันก็เริ่มยึดเพราะว่าคนไทยไม่กล้าเข้าไปไงเพราะว่ากลัวไง เขมรมันวางกับระเบิดไว้มันรู้จุดไงคนไทยก็ไม่กล้าเข้าไปสิเข้าไปก็ขาขาดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วไอ้เรื่องฮุนเซนที่คุณอาพูด เป็นคนดีไม่ได้หรอกครับจริง อ่ะคุณอา ฮุนเซนมันเป็นคนดีไม่ได้หรอก นะ ถ้าเป็นคนดีได้เนี่ยตั้งแต่สันติภาพแล้วไม่เลยครับไม่เลย ไม่เลย ไม่สำนึกด้วยนะครับไม่สำนึกด้วย โอ้ปิดยาวๆไปนะครับปิดยาวๆไปด่าน นะขอให้ปิดยาวๆไปเลย นะครับนะ โอเคครับทุกคนครับเป็นไงบ้าง ได้ฟัง คุณอาเรวัตพูดแล้ว รู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับนะไหนเราลองมา อ่านคอมเมนต์ของชาวโซเชียลของไทยดู มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนนี้นะเขาบอกว่าใช่จ้าไม่อยากให้เปิดเลยด่านปิดไปอย่างนั้นเลยเป็นคนบุรีรัมย์ทุกวันนี้นะยังนอนไม่หลับเลยกลัวมากๆคนนี้เขาบอกว่า ปิดยาวๆเลยครับ อย่าไปกลัว นะปิดตลอดชาติ มันคือศัตรูครับของประชาชนคนไทยปิดให้หมด คนนี้เขาบอกว่า มันใช่เลยครับ มันลอบวางระเบิดแล้วมันก็จะมาขยายอาณาเขต ที่ดินแดนไทย ผมจินตมาครับคนนี้เขาบอกว่าถ้ารอบหน้า ผมไม่เอาแล้ว อย่าเลือกส้มกับแดงเด็ดขาด อย่าเลือกส้มกับแดงเด็ดขาด คอมเมนต์คนนี้เขาบอกว่า อย่าให้ปิดไปเลยปิดด่านไปเลย นะอย่าให้เขมรเข้ามาอีก ความคิดเห็นนี้นะเขาบอกว่า โอ้คุณอา ฮุนเซนน่ะ เป็นคนดีไม่ได้หรอก นะเป็นคนดีไม่ได้ก็จริงนะฮุนเซนเนี่ยเป็นคนดีไม่ได้ เป็นคนแบบนี้ต่อไปเหอะนะเป็นคนแบบนี้ต่อไปเหอะ ลองดิ ลองมาเหยียบกับระเบิดดูสิจะเป็นยังไง <laughs> แหม ชอบวางระเบิดดีนัก อ่ะเดี๋ยวสั่งเหมือนที่คุณอาเรวัตพูด เอาระเบิดไปบึ้มใส่หลังคาเนี่ยเอาไปวางไว้หน้าบ้านก็ได้ระเบิด ฝังไว้หน้าบ้าน พอรถขับไปขับมาเหยียบปุ๊บบึ้มเลย จบแบบนี้ดีไหม <laughs> โอเคอยู่นะ นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนนะไปเราไปดู อีกคลิปหนึ่งครับ
พวกคนเขมรนะ มีนิสัยอยากเอาชนะประเทศไทยนะย้ำว่าอยากเอาชนะประเทศไทยประเทศเดียวนะกับประเทศอื่นมันไม่กล้าสู้หรอก <laughs> แล้วก็ทำไอ้ที่แบบอยากเอาชนะอีกอย่างที่แบบมันทำมาตลอดนั่นก็คือการแบนสินค้าไทยนะเขาก็ทำแคมเปญแบนสินค้าไทยไอ้ที่เราเห็นในโซเชียลเขมรนั่นแหละนะเอาสินค้าไทยมาเผามาแบบเพื่อเรียกคะแนนนิยมนะเรียกแบบคะแนนนิยมในโซเชียลนะอย่างนั้นเลย
น้องเป็นคนเขมรหรือเปล่าเนี่ย ถือว่าความคิดดี
คือจริงๆแล้วเขมรมันรู้นะว่ายังไงมันก็ไม่สามารถแบนสินค้าไทยได้100%
ความคิดดี
มันรู้อยู่เต็มอกแต่ที่มันทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องการแบบว่าให้ไทยได้เห็นแล้วแบบให้คนไทยมีความรู้สึกว่าอุ้ยเขมรมันเอาจริงแล้วนะนี่เราต้องง้อมันนะอะไรประมาณเนี้ยมันต้องการให้คนไทยง้อมันนะ
อืม
ต้องการให้คนไทยง้อแบบเขมรเอาจริงไม่แบบคือให้คนไทยกลัวว่าแบบของไทยจะขายไม่ออก
อืม
ประมาณนี้เลยนะ
จะให้คนไทยง้อ
แต่มันหารู้ไหมคนไทยน่ะเขาไม่ได้แบบว่า คือไอ้ที่เขมรมันทำน่ะคือของที่ส่งไปเขมรน่ะมันขี้ไปติ้วขี้เล็บนะมันแค่ขี้เล็บเนี่ยแค่นี้เองนะ ประเทศไทยส่งออกไปไม่รู้ตั้งกี่ประเทศนะ อันดับหนึ่งเลยภาษารัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะนี่ตอนนี้ก็แบบ คุยแบบการค้ากับจีนเพิ่มขึ้นอีกนะส่งข้าวเพิ่มส่งลำไยเพิ่มแล้วก็โคมีชีวิตเพิ่มอีกนะ
เออน้องคนนี้รู้ดีเว้ยสุดยอดสุดยอดพูดดีพูดถูกใจ
ไอ้ที่ส่งไปเขมรน่ะ จริงๆคนไทยนะไม่ได้อยากให้ส่งสินค้าไปที่เขมรเลยนะอยากให้แบบว่าให้มันอดตุยไปเลยนะพวกเขมรนั้นมัน คิดว่าไทยจะง้อนะไทยไม่ได้ง้อเลยนะแต่ที่ ส่งไปได้ก็เพราะว่าเขมรขอซื้อมา ไทยก็ต้องส่งไปประเทศไทยเขาแยกนะรัฐบาลกับเอกชนนะไอคนที่ส่งไปน่ะคือเอกชน ไม่ใช่รัฐบาลนะ เอกชนเขาส่งไปเขาทำธุรกิจเขาก็อยากขายเขาก็อยากได้เงินแต่ด่านทางบกปิดเขาก็ต้องส่งไปทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ แล้วก็มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นสูงนะ เพราะว่ามันต้องแบบว่าเปลี่ยนการขนส่งน่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงเสร็จแล้วของเขาเขมรไปนะ ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นของก็แพงขึ้นในบัดนี้ <laughs> แล้วใครเดือดร้อนเขมรเดือดร้อนไอ้คนกินน่ะเดือดร้อนเพราะว่า
โอ้ถูกใจว่ะถูกใจถูกใจ
ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเขมรก็ต้องซื้อของแพงขึ้นนะ <laughs> สรุปแล้วนะไอ้ที่แบนๆมาทำแคมเปญไม่ใช้สินค้าไทยไม่อะไรน่ะ ไม่ได้แบบมีผลกระทบอะไรกับไทยเลยนะแต่เขมรกระทบเต็มๆ <laughs> ก็ไปคิดเอานะเขมรนะ <laughs> ไอ้ที่พูดมาเนี่ยจริงไหม
<laughs> โอ้ น้องเขาน่าจะเป็นคนเขมรนะครับทุกคนนะ ก็มีคนมาคอมเมนต์อยู่อ่ะ นี่ทุกคนคนนี้เขาบอกว่า อะไรเนี่ยน้องคนไทยค่ะอีสานใต้เขาจะพูดเขมรสำเนียงพูดกลางเลยคล้ายเขมรพูดไทยค่ะอ๋อ อ่ะ น้องเป็นคนไทยนะครับอีสานใต้ว่างั้นสำเนียงมันจะไปพูดจริงเหรอ ทุกคนน่าจะใช่หรอกมั้งอันนี้นางเป็นคนไทยหรือคนเขมรคะ ฮะคนนี้บอกว่าคนนี้พูดจริงรู้จริงน่าชื่นชมแม้จะเป็นคนกัมพูชาแต่มีความคิดฉลาดมีปัญญา ตกลงคนเขมรหรือคนไทยเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนไทยหรือเขมรนะครับด้วยความคิดของน้องก็ถือว่า โอเคนะครับนะ ก็พูดได้น่ารักมากนะครับพูดถูกใจเลยแหละ <laughs> ใช่จริงๆเลย ชอบ คนนี้บอกน้องพูดได้ดีมากโอ้โหถูกคอน้องมากอ่ะ พูดได้ดีจ้ะคนสวย คนไทยใจดีมีมารยาทก็ดีหน้าตาก็ดีนะถูกต้อง หน้าตาก็ดีด้วย คนนี้เขาบอกว่า ไทยไม่ง้อเรื่องแบนสินค้าหรอกแต่ที่ง้อคือแบนสแกมเมอร์ กว่าคนไทยเหงาไง คนนี้บอกชอบเสียงหัวเราะของน้องมากเลย จริงเสียงหัวเราะน้องอะน่ารักมากพูดดีมาก ทุกคน โอ้นี่ว่าถูกใจครับเป็นความเจ้าย้ายสาวเขมรคนนี้พูดดีจังไม่รู้ว่าไทยหรือเขมรนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ คนนี้บอกถ้าไทยไม่เปิดด่านนะไม่มีการลักลอบขนส่งสินค้า ได้แบนสมใจแน่นอนมันแบนไม่ลงหรอกครับ แบนไม่ลงเหมือนที่น้องพูดเนี่ยไทย ไม่มีผลกระทบอะไรเลย ขี้ประสิวเท่าเล็บเนี่ยที่น้องเขาบอก <laughs> ชอบ น้องเขาพูดได้โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างได้ฟัง น้องเขาพูดแล้ว ยกนิ้วให้เลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถูกใจมาก ถูกใจมากน้องพูดได้ สุดๆสุดยอด